สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องมดมัด Channel นะครับผมช่องของมด Channel พร้อมกับช่องของช่างเต่านำโชคนะครับผมครับคลิปนี้ครับแอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโทรหา PFC คนโคราชสูตรเขมรนะครับตามตัวเลขสูตรคำนวณต่องวดนะครับในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ครับผมพี่เพิ่นได้ให้สูตรกับทีมงานของเฮามานะครับผมเป็นเลขชุดเต็มนะครับผม ก็มีแค่4ชุดนะครับผมกันอีก4ชุด3ตัวตรงอีก5ชุดนะครับผมเป็นสูตรเต็มเนาะครับแต่ว่าพี่เพิ่นเน้นให้แค่เม็ดเดียวครับผมพี่เพิ่นมักส่วนตัวงวดที่แล้วนะครับ พี่ในสูตรพี่เพิ่นนะครับมี50นะครับแต่ว่าพี่เพิ่นบ่มักเพิ่นตัดถิ่มนะครับผมก็ เสียดายนะครับผมก็บ่ได้จักบาทนะครับหลุดก็คือว่าหลุดนะครับเขาก็คือเขานะครับเฮาบ่ตัว FC ท่านผู้ชมครับผมครับมันก็เป็นธรรมดาของตัวเลขนะครับมีเขามีหลุดกันบ้างก็โปรดจงเข้าใจนะครับผมสิว่าแต่หลุดทุกสำนักนี่ ก็มันก็มีเทียเขาเทียหลุดแหละครับท่านผู้ชมก็อยากให้ FC ทุกท่านเข้าใจนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับเฮามาตามกันใหม่นะครับมักก็จังค่อยตามบ่มักก็ผ่านไปก่อนเนาะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเฮาตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะครับเนาะครับ FC ท่านใดที่สนใจครีมนะครับผมชุดละ 1,300 บาทครับผมส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับผมแคลเซียมเสริมกระดูกให้แข็งแรงนะครับผมกระปุกละ550 บาทครับผมส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับ FC ผู้สูงวัยนะครับที่ปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกนะครับย่างบ่ได้ปวดโรคเกาต์นะครับผมปวดตามนิ้วมือนิ้วเท้านะครับผมรับประทานแล้ว ครั้งละ2เม็ดนะครับผมสำหรับผู้ที่ปวดแห้งนะครับผมเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดพร้อมอาหารนะครับเนาะครับมันสิซอยลดปวดได้นะครับแล้วก็ไปเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะครับเนาะ ครับเอา FC ท่านใดที่สนใจก็ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยครับผมโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันก่อนได้เนาะครับเนาะครับเดี๋ยวเราไปโทรหา FC คนโคราชนำกันครับผม ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ครับเรามาโทรหา FC คนโคราชสูตรเขมร นะครับผม เดี๋ยวเราไปตามตัวเลขนำกันนะครับในงวดนี้ ถามพี่เพิ่นนำกันว่าพี่เพิ่นเฮ็ดสูตรมาไปเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาโทรหาพี่เพิ่นนำกัน สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับผมพี่ FC คนโคราชนะครับผม
ค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมงวดเมื่อกี้
โอ้ยจับผิดเนาะ
ครับ หลุด
เลขก็เข้าอยู่นะแต่เราไปจับผิด
ครับ ครับผมจับผิดหลักเนาะ
ยัง จะจับผิดหลักอ่ะก็ 055005ก็ถ้าเข้าก็ตัวกลับเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
แต่ที่ไปตัดออกเนาะไม่รู้จะจับตัวไหนเนาะ
อืม ก็ธรรมดาแหละตัวเลขก็เราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะตัวไหนที่ว่ามันคิดไม่มาคิดว่าไม่มาเราก็ตัดเนาะพี่เนาะ
จับตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ ใช่อย่าง
สรุปแล้วคือมันมาอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน
601 อ่ะ
ครับ
601อ่ะพี่ตัดออกนะมันไปเข้าออมสินเต็มเต็มอ่ะ
อืม สามตัวเลยเหรอ
ใช่สามตัวเลยอ่ะเข้าออมสินเต็มเต็ม
อืม เสียดายเนาะ ครับ
พี่งวดนี้ออมสินพี่ก็ไม่ได้ซื้อนะทุกงวดพี่จะซื้อก็
อืม ครับ
พอได้อะเนาะได้ค่าขนมอ่ะ
ครับ ครับ งวดที่แล้วนี้พอได้ไหมครับ
แต่งวด ที่แล้วไม่ได้สักบาทเลย 50พี่ไม่เอาพี่เกรงว่ามันไม่มาถ้ามาก็น่าจะเป็น51อ่ะโอ้แต่เป็นจะเป็น 50ตัดทิ้งไปเลย
โอ้ เสียดาย ครับเสียดายเนาะ ครับ ครับ
ไม่ซื้อไม่เอาเลยออมสินก็ไม่เอา
อืม ไม่เป็นไรเอาใหม่งวดนี้เอาใหม่นะครับ
น่าจะได้ เนาะมีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับผมธรรมดาของตัวเลขเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะพี่เนาะ
ใช่ถ้า
ครับ
เรารู้เราก็ซื้อเองรวยเองเลย
ครับ มี FC โทรมาถามผมนะมดมัด งวดนี้ออกตัวไหนโอ้โหถ้าผมรู้ผมไม่บอกหรอกผมซื้อเอาคนเดียวหมดแล้ว ผมก็เลยบอกตรงๆไปเลย
ใช่พี่ก็จะซื้อเอาคนเดียว
ผมบอกตรงๆเลยเราไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหนนะครับผมเราหาแนวทางมาให้เพื่อพิจารณาชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะพี่เนาะ
เราก็จะ ใช่
ครับ
ไม่ตัวเลขมันก็มีให้เราจับอยู่นะแต่เราคิดว่า
<coughs> ครับ <coughs>
มัน
ครับ
05 50มันก็ไม่เด่นเนาะเราก็คิดว่ามันจะไม่มา
ครับ ครับ
เราก็ตัดมันออก
อืมขนาดผมฝันได้05ผมยังไม่ซื้อเลยพี่
เราก็ได้ โอ้น่าเสียดายเนาะ
ผมฝันว่าอะไรรู้ไหมผมเห็นเงินเหรียญ5น่ะ ผมเห็นเงินเหรียญ5เป็นสีทองอร่ามเลย
จ้ะ
พี่จะตีเป็นตัวไหนถ้าเป็นพี่อ่ะ
เนาะก็ 0550อ่ะ
เออ แต่ว่าผมตีเป็นตัวไหนผมตีใส่เลขตัวเองผมตีใส่95เพราะว่ามันเป็นเหรียญรอ9ผมคิดอย่างนี้
มัน
แต่มดเขาตีให้นะ50เป็นไงเข้าข้างตัวเองสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
เออ จ้ะเหมือนหลานชายมันโทรมาบอกอ่ะมันโทรมาบอกว่าแม่ไปซื้อของร้านไหนมันก็ทอนไปแบ่ง50มาให้
ครับ ครับครับ
ไปซื้อร้านไหน5 วันติดติดกันนะมันบอกก็ทอนไปแบ่ง50ซื้อเลยเนี่ย5005ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้5 ใบแล้วมันบอก
ครับ ครับ ดีอยู่ที่ว่า
ไม่ต้องกัก
งวดเมื่อกี้ยังถูกลอตเตอรี่ สองใบ
จ้ะ
เลขหน้าสองใบ เลขท้ายสองตัวสองใบ50น่ะ
โอ้ไอ ลอตเตอรี่ก็ไปถามหา
ครับ
ไอ78เนาะ
ครับ
ก็ พอดีไปได้อีกร้านหนึ่งร้านคู่กันเขาก็เรียกบอกว่า
ครับ อืม
เนี่ยมี278เหลืออยู่3ใบอ่ะเอาไหมพี่โอ้ยไม่เอาค่ะได้แล้วค่ะได้แล้ว 2ใบค่ะโอ้เป็นไงออก37ออก278เลขท้าย 3ตัว
อืม <laughs> เลข เลขข้างหน้ามันออกอะไรนะ996ไง ผมได้สองใบ 996
ใช่ 996 แล้วก็มีไอ้เนี่ย278อ่ะเขาถามพี่ว่ามี
อืม ครับ
อีกมี78อีก 3ใบเอาไหมวะเออ
อืม นี่ผมมีแต่287พี่อยากบอก287ผมเยอะมาก
ยนั่นดิก็บอกว่าไม่เอา เออเป็นไงเต็ม
ครับ ไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่ครับพี่คำนวณสูตรหรือยังครับ
คำนวณแล้วค่ะ
ครับผมได้เป็นตัวไหนบ้างเอ่ยงวดนี้
อ๋อ ค่ะ เลขวิ่งบนค่ะวิ่งบนล่างก่อนค่ะ
สักครู่นะครับ วิ่งบนล่างใช่ไหมครับ
ค่ะวิ่งบนล่างมี 3ค่ะ
ครับ วิ่งบนล่างนะครับสักครู่นะครับพี่
ค่ะ
วิ่งบนล่างครับมีตัวไหนบ้างนะครับ
มี3ค่ะ
ครับ
มี8ค่ะ
มี3มี8ครับ
ค่ะมี1ค่ะ
มี1ครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
3 8 1นะครับเลขวิ่งบนล่างครับผมจับคู่ครับ
ค่ะ
จับคู่บนล่างใช่ไหมครับ
ค่ะจับคู่บนล่าง
มีทั้งหมดกี่คู่ครับผม
เหมือนเดิมค่ะจะมีตัวเด่น
อ๋อ ครับ
4คู่แล้วก็ตัวกัน4คู่ค่ะ
ครับผมได้ครับโอเคครับจับคู่ครับ
ค่ะ83ค่ะ
83ครับ
ค่ะ80ค่ะ
80ครับ
80 14ค่ะ
14ครับ
19ค่ะ
19ครับ
ก็21ค่ะ
21ครับ
4ตัวแล้วค่ะแล้วก็จะเป็นตัวกัน21จะเป็นตัวกันค่ะทีนี้เป็นตัวกันค่ะ
5ตัวแล้วครับ อ๋อครับผม 21 เป็นตัวกันนะครับ
ตัวกัน 4 ชุด ค่ะ
ครับ
ตัวกันก็จะเป็น82ค่ะ
82ครับ
21แล้วก็ 8
221นี่เป็นตัวกันได้ไหม
ค่ะตัวกันค่ะ
อ๋อเป็นตัวกันนะ
ค่ะ
ครับผมกัน21แล้วก็82
ค่ะ82ค่ะ
ครับผม
82แล้วก็37ค่ะ
กันนะครับกันมี21 82 37ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
37ค่ะแล้วก็42ค่ะ
42ครับผม อันนี้กัน4ชุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมขอขีดค่าไอ้21ข้างบนนี้ออกก่อน <laughs> ครับผม
ค่ะค่ะ พี่ก็บอกเร็วไปเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับพี่
ค่ะ
<laughs> โอเคครับชุดกันถึง42แล้วครับ
ค่ะถึง42แล้วก็สี่ชุดแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม4ชุดแล้วครับ
ค่ะทีนี้จับ3ตัวค่ะ
3ตัวครับ
ค่ะ683ค่ะ
683ใช่ไหม
ค่ะ683
683ครับ
914ค่ะ
914ครับ
ค่ะ แล้วก็121ค่ะ
121ครับ
ค่ะแล้วก็จะเป็นตัวกัน2ชุดค่ะ
ครับ
ตัวกันก็จะเป็น383ค่ะ
383ครับ
ค่ะแล้วก็102ค่ะ
102ครับเป็นตัวกัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มีชอบส่วนตัวไหมครับ
ชอบส่วนตัวงวดนี้ชอบ83ค่ะ
โอ้ชอบเหมือนกันเลยเนี่ย
แต่คิดว่าเลขน่าจะอยู่ตัวเลขเก่าๆเดิมๆที่เคยออกเนาะอย่าง05ก็
ครับ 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 ครับผม ครับตัว3ตัวเด่นนี่ก็คือ683นะครับพี่
ค่ะ683แถวบนเลยค่ะ
ครับผม
สามชุดบนเลยค่ะ
3ชุดบนนี้เป็นเด่นหมดเลยนะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ แต่ว่าพี่ชอบหนักๆส่วนตัวนี่ก็คือ83นะครับเม็ดเดียว
ค่ะ883 ค่ะ
ครับผม เมื่อคืนนี้80ผมลืมตัดเล่นเป็น8กับ3มันตัวเดียวกันใช่ไหมเลขเราอ่ะ
ใช่
มันไปออก30ไงผมซื้อเลย80
อ๋อพี่ลืมส่งไอ้นี่ให้น้องมดน่ะฮานอยกับลาวอ่ะเมื่อคืนของพี่เข้าเลยลาวก็เข้า
อืม ครับ อืม
นอยก็เข้าสองเด้งอ่ะ 71อ่ะเข้า
ครับ ครับ ที่จริงเลขลาวอ่ะลาวพัฒนาผมไม่ถูกเลยนะผมถูกแต่ลาวสามัคคีอ่ะ5วันติดแล้วอ่ะ
เข้า อ๋อของพี่ทำเราพัฒนาเนาะ
ครับ ครับ
ใช่เมื่อคืนเข้า
ครับผม
ตัวกลับ 78เข้า87
ครับ
แต่ว่าฮานอยอ่ะได้สองเด้งได้
ครับ
ปุกไอ้ได้พิเศษกับ VIP เนาะ 7117ค่ะ
ครับ ครับผมโอเคครับพี่ตัวเลขตามนี้เลยนะครับผม
ค่ะตามนี้เลยค่ะโอ้ก็อยากให้ FC มีโชคมีลาภเนาะ
ครับผมขอบคุณแนวทางนะครับ <laughs> ครับผม โอเคครับครับ
จ้าจ้า
ครับขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดแหละ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะนะครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับตัวเลขก็ตามที่แปะไว้ให้หน้าจอเลยนะครับพี่เพิ่นมัก83เม็ดเดียวครับผมแต่ว่าชุด3ตัวนี้เด่นทั้ง3ชุดเลยนะครับเนาะครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ